มาชมกันต่อ part ที่ 2 กันนะครับ บริเวณย่านสถานีบ่อนอก ความสวยงามของบ้านพักและลานจอดรถ ไปชมกันเลยครับผม
ก็ฝากท่านผู้ชมรับชมคลิปก่อนๆนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะก่อนนี้ก็จะมีสถานีหนองแกสถานีสวนสน 2 ตอน แล้วก็สถานีเขาเต่าป้ายหยุดห้วยขวาง สถานีหนองคาง แล้วก็สามกระถ่ายครับ ที่ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นอยู่ คือสมัยแต่ก่อนนี่รถไฟเขาจะทำคู่ไปกับชุมชน ก็แต่ก่อนมันยังไม่มีความเจริญนะครับ ก็อาจสถานีอาจจะใกล้กันหน่อยนะครับผม สมัยร.5แกไอ้นี้ครับผมก็สถานีอาจจะใกล้ๆกันเพราะว่าแต่ก่อนการเดินทางเขาเดินเท้าปั่นจักรยานใช้เกวียนใช้อะไร10 กิโลนี่ใช้เกวียนนี่ถือว่าเดินนี่ถือว่าไกลนะครับ แต่ปัจจุบันความเจริญมันเข้ามาก็100 กว่าปีที่แล้วครับ รถไฟ100 กว่าปีที่แล้วครับผม ไม่รู้ว่าร้อยเท่าไหร่แล้วอาจจะ105 106 ปีหรือเปล่าครับ ก็สมัยแต่ก่อนก็จะเป็นทางดินทราย จะเป็นทางเกวียนทางอะไรอาจจะก็เลยสถานีมันก็เลยติดกันหน่อยครับผม พอมาโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่มันก็มามันเจริญขึ้นนะครับ เจริญขึ้นมากเลยครับ จากแต่ก่อน มันเดินทางสะดวกสบาย ถนนหนทางมันจะถึงกันง่าย มันก็อาจจะดูแบบมันถึงกันเร็วนะครับ โครงการเขาก็ไม่ได้ลดนะครับ ไม่ได้ลดสถานีออกนะครับ ก็จะเป็นสถานีเดิมนี่แหละครับ ก็อธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจก่อนว่าทำไมสถานีมันใกล้กันจัง 5 กิโล 10 กิโล ก็คือเราเอาตามโครงการที่เขาออกแบบก่อสร้างนี่เขาจะเอาตามสถานีเดิมของเดิมอยู่แล้วครับ คือไม่มีการลดสถานีออกนะครับ หนทางมันสะดวกสบายขึ้นมันก็จะมองเห็นนี่ครับ เราก็มาถึงทางเชื่อมอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับผม ทางเชื่อมสถานีอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับ ก็เป็นเช่นเดิมครับผม ตรงกลางที่เราเห็นก็จะเป็นรางน้ำแล้วก็อันนี้ก็เป็นขาล่องเข้าไปทางทิศเหนือก็คือเข้ากรุงเทพนะครับขาขึ้นก็ขึ้นไปใต้ทางทิศใต้ครับผม ก็ขอบคุณ พี่ที่คอมเมนต์ที่ว่าให้บอกทิศทาง ด้วยนะผมก็ขอขอบคุณมากเลยครับผมมีคอมเมนต์หนึ่งผมจำไม่ได้ว่าสถานีไหนครับ ก็เลยต้อง จริงๆผมก็ลืมไปนะครับจริงๆมันก็ต้องบอกทิศทางด้วยบางคนเขาไม่เข้าใจ บางคนไม่รู้ทิศทางผมก็ หลงๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นทิศเหนือทิศเหนือคือเข้ากรุงเทพนะครับผม ทิศใต้ก็จะ วิ่งไปทางภาคใต้นะครับผม นี่ครับ ก็ ปลายสถานีหัวท้ายก็จะมีเขาเรียกประแจนะครับ ประแจสับราง ไว้หลีกเอาไว้อะไรมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับเอาไว้หลีก ก็สถานีบ่อนอกเขาก็จะเป็นมีการเดินรถสองรางแล้วนะครับสองทางแล้วนะครับ นี่ครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ อาจจะพูดติดขัดนิดหน่อยตกภาษานิดหน่อยเพราะว่า เจ้าของช่องเป็น คนเขมรนะครับ <laughs> ก็อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผมอาจจะตกสุรินทร์หน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับทนฟังได้นะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายบ่อนอกอีกฝั่งหนึ่งของชานชาลาที่1ครับที่ผม ฝั่งนู้นเป็นชานชาลาที่2แต่ฝั่งนี้เป็นชานชาลาที่1นะครับนี่บอกท่านผู้ชมก่อน ถ้าเรา ขาล่อง มาจากใต้ก็จะเป็นนี่ครับวิ่งรางเก่า นี่ก็จะอยู่ซ้ายมือครับผมถ้ามาจากกรุงเทพ ขาขึ้นใต้ทิศใต้ก็คือ ลงไปใต้ก็อยู่ขวามือครับ เดี๋ยวผมจะหันกล้องให้ท่านผู้ชม ดู รอบๆนะครับหันช้าๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นที่เราเดินมาตะกี้ครับผมมานี่ครับ มานี่แล้วก็ผ่านทางนี้ครับผมแล้วก็เดินขึ้นมานี่ครับ ก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับคอมเมนต์มาเลยครับผม ผมชอบมากเลยคอมเมนต์เยอะๆผมจะได้อ่านแล้วก็จะได้ไปแก้ไขปรับปรุงติดขัดตรงไหนครับผม ก็อันดับแรกก็รู้เลยครับว่าเรื่องลมเพราะว่าผมก็ยังไม่มีเงินซื้อไมค์นะครับ ก็รายได้จากช่องยังไม่ได้นะครับ เพิ่งเริ่มครับก็ ให้ท่านผู้ชมดันหน่อยนะครับ จะได้มีรายได้ ให้ทำสมบูรณ์กว่านี้ครับผม นี่ครับท้องฟ้า ฝนจะตกก็ไม่ตกนะครับ ก็ชานชาลาบ่อนอกก็ระยะทาง จากกึ่งกลางก็ประมาณ150 เมตรครับ ก็เดินไม่กี่นาทีนะครับผมแต่ว่าถ้าเดินในร่มก็อาจจะสบายเดินแบบอากาศเย็นๆอากาศนี้จะสบายหน่อย แต่ถ้า เดินตากแดดก็อาจจะเหงื่อไหลหน่อยครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินไปที่สถานีแล้วก็ ไปชมห้องน้ำ ห้องท่าครับผมแล้วก็เดินวน ไปตามบ้านพัก สถานีบ่อนอกก็อยู่ใน สัญญาที่ 3 ของโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะครับผม ช่วงสถานี หัวหินถึงประจวบนะครับ นี่ครับเราเดินมาเราก็จะ เจอป้ายนี่ครับ บ่อนอกเรายืนอยู่ที่บ่อนอกทุ่งมะเม่า 10.76 กิโลครับ นี่ครับ ก็กุยบุรี 7.5 ไปฝั่งนี้ครับผม ก็จะเป็น มี มันจะไปอยู่ฝั่งชันชลามันจะอยู่ฝั่งนี่ครับถ้ามาจะเป็นมีสองฝั่ง อันนี้ก็จะเป็นชานชาลาที่ 1 อีกจุด นี่ครับก็จะเป็น ป้ายบอกทางออกฉุกเฉินเหมือนฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้นก็บอกครับที่เราเดินผ่านมา นี่ครับฉุกเฉิน อันนี้ก็เป็น เดินมาถึงสถานีแล้วครับ สถานี นี่ครับ สถานี เดี๋ยวพาไปชม ห้องน้ำ ห้องท่านะครับว่า เขาออกแบบนี่ครับอันนี้ก็เป็นทางเข้าห้องน้ำครับผม หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะออกแบบด้วยเป็นหลังคากระจกนะครับจะมองใส กลางคืนกลางวันจะมองเห็นฟ้าครับ ก็จะเป็นไฟติดตลอดแนวนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นห้องขายของ นี่ครับร้านค้า เป็นกระจกสองด้านครับ นี่ครับ สองด้าน เลิกงานแล้วบ่
ยังครับ รอ
รถส่งบ่
รถมารับอะครับเขาไปอยู่คันกระไดอะครับ
อ๋อ นี่เป็นห้องละหมาด นี่ครับเป็นห้องละหมาด ของศาสนาอิสลามครับ นี่ก็จะเป็นที่เปิดน้ำครับผม นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ คนพิการ ห้องซักล้างห้องน้ำหญิง แล้วก็ เป็นห้องน้ำชายครับ ห้องน้ำคนพิการก็จะทำเป็นบานสไลด์ด้านข้างครับผม นี่ครับเป็นบานสไลด์เปิดปิด นี่ครับ นี่ครับปิด เป็นแบบนี้ครับ ก็จะเป็นทางลง คนพิการคนธรรมดา เดินไปฝั่งนี้ได้ครับ รอรถบ่ พักอยู่ไหนบางพงบ่ นี่ก็จะเป็นทางเดินลง นี่ก็จะเป็นด้านหลังห้องน้ำครับ นี่ก็จะเป็นทาง นี่ครับทางคนพิการครับ ทางขึ้นลงคนพิการ ก็เดี๋ยวจะพามาดูลานจอดรถครับ นี่ครับนี่เป็นลานจอดรถครับ เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์จอดได้50 15 20 20 คันครับผม แสดงว่าถ้าเป็น20 คันนี้จะเป็นลานจอด2ครับ ก็รถยนต์ก็10 คันอันนี้เป็นที่จอดคนพิการครับ นี่ก็เป็นป้าย จุดรวมพล เป็นสถานีภูธรกุยบุรีโรงพยาบาลกุยบุรีฉุกเฉินดับเพลิง มูลนิธิวัดกุยบุรี นี่ครับ เป็นลานจอด คนพิการ นี่ครับจะเป็นป้ายบอก ก็ทางโครงการก็จะออกเป็น ไฟนะครับไฟส่องสว่าง นี่ครับ ตลอดแนว แล้วก็ นี่ก็เป็นป้ายจอดรถยนต์ครับ จะเป็นป้ายบอกนะครับผมตำแหน่งจอดรถยนต์ แล้วก็ตำแหน่งจอดจักรยานยนต์ครับนี่ครับ สถานี ลานจอดรถนี่ก็จะเป็นจอดได้20 คันครับผมมอไซค์ นี่ครับจะพาเดินชมรอบๆเลยครับ เป็นพื้นที่ รอบๆครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าที่ผมพาเข้ามานี่ครับผมก็จะเป็นมาตามลูกศรเลยครับ ทางเข้าจะมี2ทางครับ พอเราเข้ามาแล้วก็จะมีป้ายบอก ตำแหน่ง นี่ครับ ตำแหน่ง ที่จอดรถรับจ้างทางเข้าจุดรับส่งผู้โดยสาร ลานจอดรถยนต์ครับผม อันนี้เป็นทางเข้าครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานจอด แล้วก็จุดรับส่งผู้โดยสารฝั่งนี้ครับ นี่ครับอันนี้จะเป็น ก็คลิปนี้ก็จัด เดินเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าฝนจะตก เดี๋ยวฝนจะตกเปียกนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมชมเรื่อยๆครับผม ก็สถานีนี้ก็จะเป็นการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะครับ ในโครงการ ก็ทางโครงการก็จะจัดแลนด์สเคปครับผมก็จะเป็น ปลูกต้นปาล์ม จัดปลูกหญ้าปลูกต้นเช่าเกี้ยนต้นไทร อะไรครับ นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะพาไปชมที่บ้านพักนะครับ สถานีบ่อนอกจะคล้ายๆกับสถานี เขาเต่าสถานีสามก สถานี หนองคางนะครับ นี่ครับ ถ้าเข้ามานะครับผมอันนี้จะเป็นทางเข้าซ้ายมือแรกนะครับก็เข้ามานี่ครับ ก็จะมาเจอป้ายนี้เช่นกันครับผมก็ที่จอดรถรับจ้างอันนี้เป็นลานจอดใหญ่ครับ ลานจอดหนึ่ง ลานจอดไอทางเข้าฝั่งนี้ครับผมเข้าฝั่งนี้ครับ แล้วก็จุดรับส่งผู้โดยสารก็ นี่ครับไปด้านหน้าครับผม แล้วก็ที่จอด รถยนต์ก็ฝั่งนี้ครับ เป็น ก็จะคล้ายๆสถานี เขาเต่ากับหนองคางครับ บ้านพักจะอยู่ฝั่งเดียวกันเลยครับผม นี่ครับ เข้ามาเราก็เจอเป็นลานจอด ฝั่งนี้จะไม่มีลานที่จุด จอดคนพิการนะครับจะมีฝั่งลานจอดฝั่งนู้นครับที่ถ่ายมาเมื่อกี้ครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็นสำหรับ ทางลาดชันคนพิการเชื่อมต่อไปที่สถานีไปนู่นครับผม นี่ครับเดี๋ยวพาเดินกลับมาครับ อันนี้เป็นอาคารดีเลย์รูมนะครับผมเป็นอาคาร ห้องเก็บของห้องกำเนิดไฟ ห้อง ห้องกำเนิดไฟนะครับ ห้องเก็บไฟ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถยนต์ก็จะมีป้ายบอกครับ อันนี้จอดได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 คันครับ จอดได้ 12 คัน ก็ เป็นที่ จอด รถจักรยานยนต์ครับผม ก็จอดได้ 1 2 3 4 5 5 คันครับเอ้ย20 คันครับ 5 ช่องครับ ก็ที่จอดเท่ากันครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ้านพัก ที่ โครงการได้สร้างขึ้นนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าอยู่แล้วนะครับ เราก็จะไม่ถ่ายเยอะนะครับ มัน ดูไม่ดีครับผม เราจะถ่ายเฉพาะที่ยังไม่เข้าอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางหน้าบ้านพักครับ บ้านพักของ รถไฟครับผม นี่ครับอันนี้เป็นบ้านพัก เป็นบ้านพัก หลัง เดียวนะครับ เป็น2ชั้น แล้วก็เป็นบ้านพัก2ชั้นแฝดนะครับ เป็นคู่ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น ด้านหลัง ของ อาคารแฝดนะครับ เป็นอาคาร2ชั้นแฝด แล้วก็จะเป็นบ้าน แฝด1ชั้นครับ แฝด1ชั้น นี่ครับหน้าตาของอาคารครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นทางตันนะครับ ก็เส้นทางนี้ก็จะเป็น แบบ เป็นเส้นทาง ของมาที่บ้านพักนะครับ มาจากสถานีอยู่นู่นครับที่เราเดินมาครับ ก็ถ้าเดินจากบ้านพักไปก็ประมาณ100 เมตรได้ครับผม นี่ครับดูโฉมหน้าของ บ้านพักสถานีบ่อนอกครับ นี่ครับ หน้าตาครับผม นี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของบ้านพัก ก็จะเป็นบ้านแฝด2ชั้นนะครับ แฝด2ชั้น ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านแฝด1ชั้นครับ บ้านแฝด1ชั้น ก็ จะมี4หลังนะครับ มี ชั้นเดียวเอ้ยเป็น2ชั้น เดียว2ชั้น เป็น2หลัง แล้วก็แฝด2แฝด1หลัง2ชั้น แล้วก็ชั้น2แล้วก็ชั้นเดียวแฝดเหมือนกันครับนี่ครับ ก็คลิปนี้ผมขอจบ คลิปอยู่ที่บ้านพักของสถานีนะครับของเจ้าหน้าที่รถไฟนะครับผม ก็ฝาก ท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากท่านผู้ชม ชมคลิปที่ก่อนๆหน้านี้ด้วยนะครับผมที่ผมลงในช่องของ Kowitchanel แล้วนะครับก็จะเป็น สถานี เริ่มจากต้นโครงการก็จะเป็นสถานีหนองแก สถานีสวนสนในหนองแก มีตอนเดียวครับผมแล้วก็สถานีสวนสนมี2ตอนแล้วก็สถานีเขาเตามี1ตอน แล้วก็มาที่ ป้ายหยุดห้วยขวาง แล้วก็ มาที่สถานีหนองคาง สามกระทายครับผมแล้วก็ ต่อไปก็จะลงคลิปนี้ เป็นสถานีสามบ่อนอกต่อไปครับ ก็ ชมคลิปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวชมอย่าลืม อย่าเพิ่งกดปิดนะครับผมก็รอชมรูปภาพ ในย่านสถานีสวยๆ ด้วยนะครับไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอจบ การนำเสนอคลิปที่สถานีบ่อนอกเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากท่านผู้ชมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมอยากให้ผมไปที่ไหนคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ